สวัสดีครับวันนี้มาพบกับทีมงานแทงปวดแทงปวดนะครับ วันนี้ น้องแบงค์พามาเที่ยวนะครับนี่เดี๋ยวดูครับนี่ปลาลอยครับเต็มไปหมดเลย
ปลาพึบเลยพี่ นี่ปลาทั้งนั้นเลย
นี่ครับ นี่นะครับเพียบเลย
เทียบพี่
นี่ครับวันนี้
พี่มาดูพี่มาดู
มา ดูนะ
นี่พี่
โอ้โห
นะครับ
นี่ครับ
ดูเป็นดูไซส์ปลานิลพี่
เต็มเลยดูไซส์ปลานิลน่ะ
โอ้โห นี่ดูนี่ไซส์ดูตัวนี้พี่ตัวนี้
เป้งเลยนี่ ตัวใหญ่
ตัวไหนตัวไหนนี่ดูแต่ละตัวพี่
นี่ครับ
นี่ตัวนี้ ตัวนี้มี
ตัวนี้น่าโห 2 โล
นี่พี่ตัวนี้
2 โลได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ไม่ตั้งใจนะพี่
โอ้โห นี่ครับ
ตัวนี้ไม่ตั้งใจครับ
มันเหมือนปลาในครับ
นึกว่าทีแรกนึกว่าเป็นปลาทับทิมอะไรเงี้ยล่องมาใต้น้ำ 3 โลได้ครับเนี่ย
เนี่ย ลองมาใต้น้ำ ใหญ่ครับตัวนี้เริ่มเลย แจ๋วครับ
แล้วครับ
โอเคครับ
แล้ววันนี้มีของฝากให้
เดี๋ยว
พี่ไอซ์ด้วยครับเนี่ย
นี่ครับนี่เสื้อมีจำหน่ายไหมครับแบงค์
มีครับเดี๋ยว
นี่นะครับ
ครับเดี๋ยวจะรับ
ทีมงานบาดาลสะเทือนนะครับนี่
บาดาลสะเทือนครับ
นะครับอู้เสื้อสวยครับ
ครับสวย
โอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับข้างหลัง
ครับ โอเธอหวานเจี๊ยบครับ
โอเธอหวานเจี๊ยบนี่ บาดาลสะเทือนนะครับนี่เสื้อสวย
นี่มอบให้พี่ไอซ์ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับแบงค์ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยของน้องแบงค์นี่สุดยอดครับ
ครับ
วันนี้น้องแบงค์ยิงอยู่คนเดียวแล้วครับสุดยอด
สุดยอดครับ
แม่นสุดแล้วครับเนี่ย
ฝากตัวจับรอกไว้ครับของกลุ่มครับเนี่ย
<laughs> นี่นะครับ อยากใครอยากได้ปลาเยอะๆแบบน้องแบงค์นะครับนี่ดูตัวจับรอบครับ
อันนี้เป็น ครับ อันนี้เป็นทีเด็ดเคล็ดลับของกลุ่มเลยครับนี่ครับยิงแป๊บเดียว
นี่ครับ เก็บไว้ครับ
เก็บไว้ครับ
นี่ครับดูนะครับตัวจับรอบถอดน้องแบงค์ถอดดูนะครับ
อ๋อ แน่น
ถอดได้ไหมปึ๊บ
นี่ครับถอดแล้ว
นี่นะครับถอดได้นะครับ
ก็เอาไปใส่กระบอกซ้ำได้ครับเพราะเรายิงโดนปลาใหญ่
เห็นไหมเยอะได้ด้วยแล้วถึงได้เยอะขนาดนี้ครับนี่ดูไง
นี่ครับ เร็วครับเร็ว
เร็วนะครับปึ๊บ เยอะครับ เพียบเลย
ครับนี่ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับ ใส่ใช่ไหมใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลุยต่อครับ
ครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับเดี๋ยวรอชมผลงานครับ
ครับ ครับผมไปครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไป ดูกัน
มีแต่ทีมพวกผม ใช่แต่ว่าพวกเย็นนี้อาจจะเยอะ
วิ่งครับวิ่งวิ่ง
นี่ครับโอ้โหน้องแบงค์อีกแล้วครับ
เนี่ยประตูดำเลยเนี่ยแต่มันจะลงหรือเปล่ามันแต่เราไม่เข้าประตูดำ
นี่ครับเดี๋ยวดูครับโอ้โหเร็วไหมครับนี่สองเลยครับนี่น้องแบงค์ก็ได้ครับ นี่น้องแบงค์น้องแบงค์ น้องแบงค์ก็ได้โอ้โหผมก็ได้ครับดูโอ้ย
ไม่พี่อยู่ตรงประตูเลยตรงราวเหล็กอะราวสแตนเลสอะ
นี่ครับ น้องแบงค์น้องแบงค์ช่วยหน่อย
มันเยอะอะ
เอ้ย
เออ
โอ้ หวานเจี๊ยบ
ประตูดำอ่ะพี่
เราก็โต้ไวจัดครับยิง
ประตูเปิดน้ำอ่ะ
ตัวจับลอกนะครับ
หลังตลาดรังสิตอ่ะ
ยิงเสร็จปื๊ดปื๊ดเลยครับ
มาทางสุดตรงประตูเขาเปิดน้ำเลยลอยบานเลย ใช่ตอนนี้ยังลอยอยู่ตอนนี้ถ้ามาตอนนี้ก็ทัน เฮ้ย เอ้า
แบงค์แบงค์
แม่งไอ้ครับแกว่งหนวดมาแล้วลงครับ แสงหน้าแสงออกน่าจะล่องกว่าตรงนี้เยอะอยู่ ครับ
เดี๋ยวแดดมันน่าจะลงมาหน่อยน่าจะล่องลึกอ่ะ ถ้าแดดออก
เบิร์ดไง เบิร์ดที่วันนั้นไปด่าไอ้ตำรวจ
เบิร์ดทัชชัยอ่ะ
ขาเก๋าอ่ะขาใหญ่ตรงนั้นอ่ะ
ขาใหญ่เหรอเขาอ้วนเหรอพี่
ไม่ค่อนข้างเก๋านะ
นะครับไปลุยต่อครับ
เฮ้ย มาแล้วรอบยัง
แต่ว่าซื้อนิวเคลียร์
<laughs>
รอบมาแล้วพี่
เรามาแล้วเรามาแล้ว
รอบมาใหญ่รอบตกนะ
<laughs> ง้างยางไม่ไหวแล้ว นี่ครับตัวจับลอกครับ ไวไหมครับยิงโป๊กเดียวขึ้นมาเลยครับ
แน่นอนจริง
แน่นอนเลยดูเก็บปลา
แม่นด้วยเร็วด้วยนี่ต้องยอม
นี่เก็บปลาได้น่าจะ เต็มลังแล้วครับ <laughs> เต็มลังแล้วครับ
แล้วใส่ยังไง
เพียบเลยอะ เต็มลังแล้วครับนู่นครับดูพี่เอครับพี่เอ พี่เอครับขอดูปลาหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
เจ๊อะไรอ่ะ
เต็มไม้เต็มมือเลยครับ
เจ๊อะไรอ่ะ
เต็มไม้เต็มมือเลยครับ
อะไรอ่ะ
ครับดูหน่อยครับพี่เอ๊ะเอ้ย
เจ๊อะไรอ่ะ
สุดยอด
ไม่อยากจะพูดนะปืนแต่งนะ
โอ้ยไม่อยากจะเฮ้อ สุดยอดโอ้ยดูโอ้ย
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยครับนี่ช็อตยิงเลยนะครับนี่ดูโอ้ยขอบคุณครับพี่เอ๊ะ อุ้ยนี่ครับอุ้ย นี่ครับน้องแบงค์ไงครับนี่ได้ช็อตยิงเลยนะครับนี่
แผลเดิมครับแผลเดิม
โอ้โหเข้าก้านคอครับสลบ <laughs> เอ้ย ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับนู่น โหมือปืนครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อเอ๊ะ
เดี๋ยวไปแช่แข็งทำข้าวกินกันก่อน
ได้
เดี๋ยวจะเผาปลากับไปต้มยำต้มปลาแล้วก็
<laughs> โอ้
ลาบไม้
แหลมเลย เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันนะครับเดี๋ยวยิงเสร็จก่อน
ย้ายตะเพียนใหญ่อยู่นะพี่
ไหน นู่นนะ มาเลยวะ โดนสองตัวเลยเว้ย
โอ้สองตัวเลยวะ
สองตัวเลย
ย่อเลยวะ
<laughs> ตัวใหญ่แล้ว
โอ้
สองตัว <laughs> โอ้ปลานิลไซส์ใหญ่จัดอะ นี่ครับ สองตัวครับเนี่ยดูตัวจับลอกครับหมุนขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ แข็งแรงไหมครับดูตัวเป็นโลครับปลา นี่ครับตัวจับลอก นะครับปลาตัวเป็นโลครับ นะครับหวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบเลย นี่ครับน้องแบงค์ดูตัวจับลอกน้องแบงค์ครับโอ้โหหมุนขึ้นมาสบายครับ
โอ้โหสองตัวเลยพี่
สองตัวเลยครับนี่
โอ้ ไม่หักใช่ไหมไม่หักเนาะ
ดูดิ <laughs> ไม่หักครับ
เนี่ยเจ๊ดู
<laughs>
โอ้ยมันก็ดิ้นมันจะเปิดรังเองไหมน่ะ
สวัสดีครับพี่
เปิดรังเอง
<laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
นี่พี่ไอ้ พี่สาว
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
แท้เลย ไม่เคยเห็นหน้านะ
<laughs> ครับ <laughs> ครับผมจ้า
กลับไปเที่ยวบ้าน
นี่ครับ ปลาตะเพียนนะฮะ เต็มรังแล้วครับ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ตอนไหน
ปลาใน โอ้ แผลเดิมนะครับนี่ฮะโอ้โห น้องแบงค์นี่ล้นรังแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูต่อครับ นี่ครับพี่เอยิงครับ โอ้ยเรียบร้อย ครับดูพี่เอเก็บรอบครับนี่หมุน นะครับเดี๋ยวดูนะครับ หมุนเก็บ นะครับ โอ้ เก็บไว้ครับนี่เห็นไหมหมุนปุ๊บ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 
โอ้เจ๊
ครับ
มันถือขวดนมมาด้วยนะ
นี่ครับ <laughs>
ที่ถ่ายที่เด็ด
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ เก็บไว้ครับปุ๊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 บ
เก็บไว้ครับแต่ติดสายอะไร
แต่ติดสายเบ็ดครับ <laughs> ติดสายเบ็ด พี่เอระวังนะให้บ้านมีตัวเบ็ดด้วย อ๋อ หวานเจี๊ยบครับนี่ ครับ สายสวยครับ วันนี้พี่เอมากับปืนช่างอะไรครับเนี่ยพี่
ช่างพลอยพวงมาลัยครับ
ปืนพี่พลอยนะครับช่างพลอยพวงมาลัย
ช่างพลอยพวงมาลัยรุ่นแรก ติดตัวจับรอบ
รุ่นแรก ติดตัวจับลอกด้วยนะครับนี่ปืนพี่พลอย สวยครับ สวยจัดแม่นด้วยเป็นไงอ่ะ เหลือ3%แล้ว
เออนะพี่
จะดับแล้ว
หมดแล้วเหรอ
นี่เต็มรังเลยนะครับ
เต็มพี่
นี่ครับ เยอะขนาดนี้ครับ
หวานเจี๊ยบ
นี่ครับ ช่างแบงค์ครับเอ้ยหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ